สวัสดีครับผมบูลธนเศรษฐ์ครับก็ขอเป็นตัวแทนของกลุ่มหนึ่งกลุ่มปลาบึกนะครับ อาจจะสั่นๆนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตื่นเต้นแล้วก็อากาศหนาวด้วยครับ มีใครเคยไปเที่ยวริมแม่น้ำโขงบ้างครับ มีใครเคยได้พักโฮมสเตย์ที่อยู่ริมแม่น้ำโขงบ้างครับ มีใครได้เจอประสบการณ์พญานาคริมแม่น้ำโขงบ้างครับ กลุ่มพวกเราได้เจอแล้วนะครับผม ครับก็อย่างที่ผมเกริ่นไปครับเราได้ ทำโปรเจกต์ที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำโขงเลยครับ เราตั้งใจที่จะพัฒนาการท่องเที่ยวโดยชุมชนสู่ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของชุมชนอย่างยั่งยืนให้กับบ้านท่าขันทองตำบลบ้านแซวจังหวัดเชียงรายนะครับ เราอาจจะไม่ได้มีรูปสวยงามมาให้ดูนะครับแต่ว่าเรา ใช้โดรนครับ ตอนนี้ขอให้ทุกคนนึกภาพเพลงที่ตัวเองชอบนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่เพลงเข้าไป นี่นะครับก็ริมแม่น้ำโขงอยู่ซ้ายมือนะครับถัดไปก็เป็นประเทศลาวนะครับก็ชุมชนที่เราไปนะครับจะอยู่ซ้ายขวาของถนนที่เห็นในภาพโดรนนี้เลยนะครับ ชาวบ้านทุกคนที่อยู่ในภาพโดรนที่เห็นนี้นะครับมีความร่วมมืออย่างมากนะครับที่จะให้เราเข้าไปพัฒนาชุมชนเขาที่จะให้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ในขณะที่โดรนบินอยู่นะครับผมอาบน้ำอยู่นะครับแล้วก็ไม่มีหลังคาด้วยนะครับ ไม่ต้องมองละเอียดมากก็ได้ครับ โอเคครับผม เราได้ไปเจออะไรมาบ้างครับ3 วัน 2 คืนเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเวลาที่เยอะมากนะครับแต่ว่า ก็ทำได้เท่าที่ดีที่สุดนะครับเราพบว่า บ้านท่าขันทองเนี่ยครับอยู่ใกล้ตัวเมืองเชียงแสนสะดวกในการเดินทางมากนะครับอยู่ริมแม่น้ำโขงเลยครับแล้วก็ธรรมชาติเนี่ยสวยงามมากนะครับใครที่ไม่ได้ไปนี่คือน่าเสียดายมากผมเชื่อว่าสู้ที่อื่นๆได้แน่นอน ก็อากาศบริสุทธิ์มากครับ ที่เห็นโดรนบินอยู่เนี่ยก็เห็นหมอกจางๆด้วยนะครับ ไม่ใช่ควันนะครับ ก็ มีความโดดเด่นทางด้านวัฒนธรรมครับ เพราะว่าเป็นชุมชนที่เป็นคนอีสานย้ายมาอยู่ทางเหนือก็จะเป็นวัฒนธรรมของอีสานล้านนา แล้วก็ยังมีความเชื่อทางด้านพญานาคอยู่อย่างมากนะครับ อย่างไรก็ตามครับ เจอปัญหาครับ เนื่องจากว่าวาง position เป็นชุมชนการท่องเที่ยวเนี่ยพอเจอโควิดเข้าไปครับรายได้หายเลยครับ อีกอย่างหนึ่งครับก็จะเป็นการจัดการภายในชุมชนนะครับ อาจจะเป็นเรื่องการเมืองภายในชุมชนนิดหน่อยนะครับ ที่ทำให้การกระจายรายได้เนี่ย ไม่ถึงทั่ว ทั้งชุมชน ทางฝั่งที่อยู่ติดแม่น้ำโขงเนี่ยครับอาจจะไม่รับการโปรโมทได้รับความสนใจเท่าที่ควรนะครับ เส้นทางท่องเที่ยวและสินค้าเนี่ยครับยังขาด การดึงอัตลักษณ์ออกมาให้เด็ด แล้วก็ยังขาดการตลาดนะครับ เราจะช่วยชุมชนนี้ยังไงกันดีครับ มาดูกันดีกว่า เราต้องเริ่มจากการคิดวิเคราะห์จากข้อมูลที่เราเก็บมาได้ก่อนนะครับ เราพบว่านะครับ ความรู้ครับชุมชนมีศักยภาพแล้ว แต่ว่ายังขาดความรู้ยังขาดการจัดการท่องเที่ยวให้เป็นไปตามมาตรฐานและก็น่าสนใจ ขาดผู้เชื่อมต่อครับ ก็คือชุมชนยังขาดแพลตฟอร์มในการเชื่อมต่อของดีของตัวเองเนี่ยสู่ตลาดทั้งประเทศไทยและก็สู่สากลนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับที่จะต้องปรับปรุงคือภาพลักษณ์ครับ จากที่เราสัมภาษณ์ชุมชนเนี่ยเราพบว่าชุมชนนี้ครับถูกมองว่าเป็นแค่ทางผ่านในการไปเที่ยวชุมชนอื่น แล้วก็ที่เที่ยวเนี่ยยังมีอยู่แค่ฝั่งเดียว ฝั่งแม่น้ำโขงมีที่เที่ยวไหมฝั่งแม่น้ำโขงมีโฮมสเตย์ไหมเนี่ยหลายคนเนี่ยยังไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มปลาบึกของเราครับตั้งใจที่จะพัฒนาการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับ แล้วก็สร้างตัวกลางเชื่อมต่อระหว่างชุมชนกับกลุ่มนักท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับ ภายในปีหน้า โดยอันนี้ก็ขอลิขสิทธิ์มาจากบริษัทเพื่อสังคมอย่าง Local อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับว่าการคัดเลือกชุมชนพัฒนาเนี่ยมันต้องมีปัจจัยอะไรบ้างถึงจะต้อง คัดเลือกมานะครับ คือชุมชนที่จะเลือกพัฒนาเนี่ยต้องมีศักยภาพ 5 อย่างนี้นะครับ ซึ่งเราพบว่าชุมชนท่าขันทองเนี่ยมีครบเลยครับที่จะพัฒนา 5 อย่างได้ ก็คือ 1 ก็คือต้องมีทรัพยากรทางธรรมชาติ และก็วัฒนธรรมที่เข้มแข็งนะครับ 2 คือต้องมีการจัดการบริหารจัดการที่ มีบ้างอยู่แล้วและพร้อมที่จะพัฒนา 3 คือต้องมี Service Mind ครับ คือต้องมี ความ เรียกว่าอะไรล่ะ ความที่ การต้องการรับนักท่องเที่ยวมีจิตใจให้การบริการ ซึ่งที่นี่ก็มีนะครับ 4 ครับ ชุมชนนี้จะต้องเข้าถึงได้ง่ายจากการเดินทางนะครับ แล้วก็ 5 ซึ่งตัวผมเองเนี่ยมองว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือคนในชุมชนต้องมีความร่วมมือกัน และอยากที่จะพัฒนาชุมชนด้วยการท่องเที่ยวไปกับเรานะครับ คือถ้าเกิดเราจะทำให้แต่ว่าชุมชนไม่ได้อยากทำเนี่ย ก็คือจบเลยตั้งแต่ต้นนะครับ ซึ่งท่าขันทองมีครบทุกอย่างนี้นะครับ เราก็เลยเลือกที่จะใช้การท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาพัฒนาชุมชนให้ดีขึ้นนะครับ เราเริ่มต้นจากการตั้งวัตถุประสงค์ KPI แล้วก็กลุ่มเป้าหมายก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้กำหนดการทำงานของเราเนี่ยให้เป็นกรอบไม่ให้กระจายนะครับ เราตั้งวัตถุประสงค์ไว้ 3-4 ข้อครับ คือเราจะต้องทำงานเพื่อให้เกิดคณะทำงานในชุมชนเนี่ยที่มีประสิทธิภาพในการบริหารต่อไป 2 ก็คือต้องเกิดเส้นทางท่องเที่ยว เกิดสินค้าที่มีอัตลักษณ์มากขึ้นนะครับ ที่สามารถขายสร้างรายได้กับชุมชนได้ 3 ต้องเกิดแผนการตลาดที่ยั่งยืนให้กับชุมชนครับ 4 ครับก็คือต้องสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับชุมชนอย่างยั่งยืนนะครับ เราจะวัดความสำเร็จได้ยังไงครับ ก็คือต้องเกิดคณะทำงานอย่างแท้จริงนะครับ จะต้องมีชื่อคณะกรรมการเนี่ยเกิดขึ้นมาเลยว่าจะเป็นใครบ้างที่จะบริหารการท่องเที่ยวชุมชนต่อไป 2 ก็คือต้องเกิดเส้นทางการท่องเที่ยวอย่างน้อย 1 เส้นทาง แล้วก็มีสินค้าและผลิตภัณฑ์เนี่ยอย่างน้อย 5 อย่างภายในปีหน้านะครับ แล้วก็ 3 อันนี้ท้าทายมากเลยครับ คือชุมชนต้องมีรายได้เสริมจากการท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 10% นี่ขออนุญาตใส่เองนะครับ ภายในปีหน้าครับ วัดจากก่อนที่ทำโครงการนะครับ นักท่องเที่ยวเป้าหมายครับ อันนี้เราก็ทำ brainstorm กันอย่างหนักหน่วงนะครับ แล้วก็พบว่าเราอยากจะจับกลุ่ม นักท่องเที่ยวที่รักสุขภาพครับ คือเราวัดจากพฤติกรรมเราไม่ได้ดูเพศดูการศึกษาดูวัยนะครับ คือใครที่มีพฤติกรรมรักสุขภาพเนี่ยเราจะโฟกัสไปที่กลุ่มนี้ก่อนเลย โดยเราคิดว่าเลือกกลุ่มเนี่ยครับ เพราะว่าเทรนด์การรักสุขภาพเนี่ยกำลังเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลก และที่สำคัญครับ ชุมชนท่าขันทองเนี่ยมีศักยภาพทั้งด้านความรู้คนแล้วก็ ทรัพยากรที่จะสร้างสิ่งแวดล้อม แล้วก็สร้าง สินค้าทางการท่องเที่ยวเนี่ยด้าน สุขภาพได้อย่างดีนะครับ กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 ผมใส่ตัวเทาๆหม่นๆไว้ครับ ก็คือถ้าเกิดเราทำเฟส 1สำเร็จแล้วเนี่ยเราอยากจะ ทำกลุ่มนักท่องเที่ยวเชิงผจญภัยด้วย แล้วก็กลุ่มไมซ์คือกลุ่มจัดประชุมด้วยนะครับ ในลำดับต่อไป เรามาเริ่มดำเนินงานกันดีกว่าครับ ในการดำเนินงานของเราครับ ทางกลุ่มเราจะขอย้ำว่าเราจะให้ชุมชนเนี่ยเป็นพระเอก ให้ชุมชนเนี่ยเป็นนางเอก ให้ชุมชนเนี่ยเป็นศูนย์กลาง ไม่ใช่เราไม่ใช่บริษัทไหนนะครับ เพราะว่าถ้าจะทำให้มันยั่งยืนเนี่ยชุมชนจะต้องเกิดการระเบิดจากภายในก็คือการจัดการภายในต้องเข้มแข็ง รวมกับชุมชนเนี่ยสุดท้ายเราต้องสื่อสารกับลูกค้าเองได้ ขายของเองได้นะครับ แล้วก็เพื่อให้เกิดความ ยั่งยืนเนี่ยครับ เราจะเน้นพัฒนา 4 เรื่องด้วยกันครับ ก็คือเรื่องคนในชุมชน เรื่องการสร้างธุรกิจในชุมชน เรื่องการสร้างเทคโนโลยีและนวัตกรรมในชุมชน แล้วก็เรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมและสังคมของชุมชนนะครับ เดี๋ยวผมขอพูดลงละเอียดลงนิดนึงนะครับ การพัฒนาคนนะครับ เราจะพัฒนาเพิ่มพูนทักษะความรู้ที่จำเป็นต่อการ สร้างชุมชนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนครับ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการ การทำบัญชี การคิด cost การคิดราคาขาย การให้บริการ การตลาด มาตรฐาน CBT และ SHA CBT ก็คือ Community Based Tourism ครับ ชุมชนเองเนี่ยจะต้องเข้าใจก่อนว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนจริง ๆ แล้วคืออะไร บทบาทหน้าที่ของ shareholders แต่ละคน stakeholder แต่ละคนคืออะไร HSA ก็คือ Health and Safety and Health Administration ของทททครับที่หลังจากโควิดเนี่ยทททจะมอบตรานี้ให้กับสินค้าบริการแล้วก็ชุมชนการท่องเที่ยวที่ ทำให้ท่องเที่ยวมั่นใจว่าเอ้ยตราเนี้ยทำให้ อยากจะมาท่องเที่ยวมากขึ้น เพราะว่าที่นี่ปราศจากโควิด มีการรักษาความสะอาดความปลอดภัยที่ดี มีทางเข้าทางออกทางเดียว มีการใช้เจลแอลกอฮอล์เป็นต้นนะครับ 2ครับต้องพัฒนาธุรกิจให้เกิดขึ้นในชุมชนให้ได้ครับ โดยกลุ่มเราครับจะดึงเอาอัตลักษณ์ชุมชนออกมา ซึ่งเราเห็นว่าอัตลักษณ์ของชุมชนที่นี่ครับก็คือแม่น้ำโขง สุขภาพแล้วก็วัฒนธรรม3ธีมเนี่ยครับจะต้องออกมาเป็นเส้นทางการท่องเที่ยว เป็นสินค้าเป็นบริการ สินค้าเนี่ยอาจจะเป็นอาหารก็ได้ เป็น สินค้าโอท็อปก็ได้ หรืออาจจะเป็น experience ต่างๆ ประสบการณ์ที่ลูกค้าจะได้เจอนะครับ จะต้องออกมาจาก 3 ธีมหลักนี้ 3 ครับ เทคโนโลยีครับ ในปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็คงหนีเทคโนโลยีไม่ได้นะครับ เราจะต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์มากที่สุดครับ โดยสร้างแพลตฟอร์มเชื่อมต่อชุมชนสู่ตลาด ครับ อย่างที่ 2 ก็คือเราจะใช้เทคโนโลยีครับมาพัฒนาการบริหารจัดการชุมชน เช่น การจดบันทึกว่าตอนนี้โฮมสเตย์เราเหลือกี่ที่แล้ว นักท่องเที่ยวเราเข้ามาเนี่ยเหลือกี่ห้องที่จะได้พัก นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นหรือลดลงจากเดือนที่แล้ว มีมาจากที่ไหนบ้างอายุเท่าไหร่ ต้องเก็บข้อมูลให้ได้หมดนะครับ เพื่อที่จะได้ชุมชนเนี่ยมาวิเคราะห์ข้อมูลในการทำการตลาดต่อไปได้ แล้วก็สุดท้ายครับ สังคมและสิ่งแวดล้อมของชุมชนนะครับ จะต้องพร้อมรับนักท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน เช่น จะต้องมีระบบการจัดการบริการขยะที่ดี ไม่ใช่จัดการการบริการแบบเดิมก่อนนักท่องเที่ยวจะเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอหลังจากที่นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้ว แล้วก็ที่ท่าขันทองนะครับ จะต้องมีการทำระบบน้ำให้ดีขึ้นด้วยนะครับ จากที่เราไปสัมภาษณ์มา 5 ขั้นตอนโดยสรุปครับการทำงานทั้งหมดของเรานะครับ ก็คือเราต้องลงพื้นที่สำรวจโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมานี่อาจจะไม่ได้ข้อมูลที่ละเอียดมาก ครับ อันที่2ครับก็คือพัฒนาที่ผมพูดไปสไลด์ที่แล้วครับ พัฒนาทั้ง 4 ด้าน เข้าด้วยกันจะออกมาเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวจะออกมาเป็นสินค้าและบริการ อันที่3ครับเราจะจัด test trip หรือทดสอบเส้นทางการท่องเที่ยวก่อนที่เราจะขายจริงนะครับ ซึ่งตั้งใจจะจัด 2 รอบครับ รอบแรกเนี่ยเราจะเชิญกลุ่ม ขอให้ใจแป๊บนึงครับ <laughs> รอบแรกจะเชิญกลุ่มที่เราจะเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราตัวจริงครับมาฟรีเลยนะครับหรือว่า subsidies ก็ได้ครับให้เขามาถูกๆเพื่อทดลองเลยว่ากลุ่มรักสุขภาพเนี่ยเขาชอบสินค้าและประสบการณ์ที่เราออกแบบจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะเอาคอมเมนต์เนี่ยมาปรับปรุง การให้บริการการทำออกแบบต่อนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับก็คือจะเชิญอินฟลูเอนเซอร์เชิญบล็อกเกอร์เชิญสื่อมาทดสอบเส้นทางการท่องเที่ยวแล้วก็ช่วยโปรโมทไปด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะสรุปผลแล้วก็เริ่มทำการตลาดจริงแล้วก็ขายจริงให้กับชุมชนนะครับ เราคิดว่าเราจะเริ่มมกราเลยครับถ้าเกิดว่าโครงการผ่านแล้วก็เราจะวัดผลกันที่กันยาครับ โดยที่งบประมาณเนี่ยคิดคร่าวๆว่าจะใช้ประมาณ2 ล้านบาทแต่ว่าอันนี้คือกรอบเท่าที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับยังไม่ได้รวมว่าเราจะใช้สร้างแอปพลิเคชันให้กับชุมชนเราจะสร้างแลนด์มาร์คให้กับชุมชนสร้างสิ่งก่อสร้างให้กับชุมชนอันนี้ก็จะอาจจะต้องเพิ่มเข้าไปครับ แล้วก็ตัวอย่างเส้นทางการท่องเที่ยวและสินค้าชุมชนที่เราอยากให้เกิดนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่หลังจากพัฒนาเสร็จแล้วจะเห็นอะไรบ้างนะครับ เส้นทางการท่องเที่ยวครับจะต้องออกแบบมาให้เหมาะกับกลุ่มรักสุขภาพเราคิดว่า2 วัน 1 คืนเนี่ยอาจจะเริ่มเป็น pilot ได้ก่อนนะครับก็ใช้ชื่อว่า One Night Stay by the แม่โขงนะครับซึ่งกิจกรรม2 วัน 1 คืนนี้ก็จะประกอบด้วยกิจกรรมที่เหมาะสมกับสุขภาพต่างๆนะครับรวมถึงเชื่อมโยงกับเส้นทางอื่นๆที่ใกล้กับสนามบินด้วยทั้งตอนไปและกลับนะครับ อันนี้ก็ได้ลิขสิทธิ์มาจาก Local อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับการพัฒนาสินค้าชุมชนนะครับจะเห็นว่า before กับ after ก่อนและหลังนะครับแค่ชาที่ชุมชนวางขายครับเราเอามาทำแพคเกจจิ้งใหม่เล่าเรื่องใหม่ มันสามารถขายได้ไกลกว่าคนอยากซื้อไปขายต่อได้เยอะขึ้นคนอยากซื้อไปใช้ไปโชว์ได้มากขึ้นนะครับอันนี้เป็นชาจาก นครปฐมนะครับ น้ำผึ้งก็เหมือนกันครับทำแพคเกจจิ้งใหม่เล่าเรื่องใหม่ แต่ว่าอัตลักษณ์ชุมชนแล้วก็เรื่องราวชุมชนนะครับยังคงอยู่ในแพคเกจจิ้งอยู่เหมือนเดิมนะครับที่เพิ่มขึ้นมาคือความสวยงามความสะดวกในการใช้มากขึ้นวันหมดอายุและมาตรฐานต่างๆน้ำพริกก็เช่นกันครับแทนที่จะใส่ถุงพลาสติกครับ เราก็มาใส่แพคเกจจิ้งใหม่เล่าเรื่องใหม่ขายเป็นแพ็คขายทีได้3แบบเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่เราอยากจะให้เกิดขึ้น ครับกลุ่มเราครับก็ ตั้งใจจะ ถ้าเราไม่ทำงานชุมชนแล้วครับชุมชนจะต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่มีเราแล้วชุมชนจะต้องรันตัวเองได้ เราต้องเกิดผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งเราต้องเกิดการบริหารจัดการที่เข้มแข็ง สิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจสังคมของชุมชนจะต้องดีขึ้นไปพร้อมๆกันครับ หมดเวลาพอดีขอบคุณครับ